ตัว S ก็ออกเสียง S ส่วนตัว Q คุณจะเห็นตัว Q เนี่ยเข้ามากับตัว U เกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้นคำนั้นยืมมาจากที่อื่น ฉะนั้นตัว U เนี่ยตัดทิ้งไป เพราะเขามาคู่กันกับตัว Q ไอ้ Q เนี่ยคุณจะเห็นก็คือตัว U นั่นแหละคือ U ลงไป โอเค ฉะนั้น Q U มาคู่กันตัดไปเป็นตัว Q ไปเลย อย่าไปคิดว่าเป็นสระ มันทำให้เราพูดยาก ฉะนั้นสระเริ่มที่ตัว I แล้วก็ตัว R นี่คือสระ แต่ตัว I ตัวนี้เขาให้ทางเลือกพวกเรามาสามคำ คำแรกก็คือ er เป็นสระเออที่ control ด้วยตัว R คำที่สองเป็นสระอะหรือว่าสระไม้หันอากาศ แล้วก็ control ด้วยตัว R ซึ่งครูพี่ออนไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อน วันนี้คือวันแรกนั่นเอง โอเค แล้วคุณจะเห็นตัว I แล้วก็ control ด้วยตัว R ถ้าจะให้ครูพี่ดิออนดูครูพี่ออนก็ยังไม่เคยเห็นว่านี่คือสระอะไรเพราะดูใน ไอ พี เอ มันก็คือไม่มีนั่นเอง โอเค ฉะนั้นครูพี่ดิออนจะเอากึ่งกลางระหว่างสระโอสระอัวแล้วสระเออบวกกันก็คือ score score or or เหมือนอัวนะคะ score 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 ฉะนั้นคุณจำเหมือนสระอัว แล้วฝรั่งจะเข้าใจ เพราะครูพี่ออนไม่คุ้นเคยในสระพวกนี้ ครูพี่ออนคุ้นเคยคือตัวเดียวคือตัวแรกคือสระเออที่ control ด้วยตัว R แต่เวลาคุณไปพูด squirrel มันไม่ใช่ ขนาดสามีครูพี่ออนก็บอกไม่ใช่ ครูพี่ออนพูดคำว่า squirrel สามีบอกว่านี่คือสระที่ใช่ ฉะนั้นครูพี่ออนจะคงเหมือนสระอัวโอก็ไม่ออัวก็ไม่อัวเออก็ไม่เออโอเคอยู่ตรงกลางครูพี่ออนไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ภาษานี้ไม่ใช่ภาษาบิดรมารดาของครูพี่ดิออนนะคะครูพี่ออนจะช่วยพวกคุณได้แค่เหมือนสระอัว score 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 อ่ะฉะนั้นพูดคำว่า score เหมือนคุณกลัวนี่แหละนะคะ score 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 แล้วหยุดตัว r เอาไว้ score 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 เหมือนสระอัวเลย score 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 แล้วยืน